โอเคนะผมวันนี้ครับ
โห้พี่
โอ ย รถใหม่ป้ายแดงอีกแล้ว
โอ้โห
นี่ถ้าไม่แปะคือป้ายแดงอยู่ข้างหลัง
ออกศูนย์
เพิ่ง
เพิ่งออกศูนย์
ออกปุ๊บมาปั๊บ
ออกปั๊บมาปุ๊บ
โอ้โห ก็คือขับไม่ถึงสิบโล
ขับไม่ถึงสิบโล
โอ้โหเร็วรวดเร็วมากก็คือจองของไว้อยู่แล้วสำหรับลูกค้าคัน่นี้
ก็คือ ใช
แล้วก็เป็นชุดใหญ่ที่สำหรับตัวรถรุ่นไหนครับ
Ford Everest Next Gen Titanium สี่คูณสี่
ใหม่กริป
คือยังไม่ได้รถแต่เอาของแต่งมาแล้ว
อ่าสั่งมาก่อนแล้ว
สั่งมาก่อนแล้วกองอยู่ข้างหน้าใช่
พอมาปุ๊บมาใส่เลยเต็มๆมีอะไรบ้างครับคุณเบส
ของที่ใส่ครับโอ้โห บอกไม่ถูกเลยไล่กันไม่ถูกเลยเยอะมาก
<laughs> อ่าไล่ทีละอย่างข้างหน้าก่อนข้างหน้าก่อนเอาไฮไลท์ก่อนเลยสีเขียวๆเนี่ย
โอเค เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยไฮไลท์ก่อนเลยสีเขียวๆเด่นๆครับเป็นเบรก Panamera นะครับเป็น custom นะครับ ยี่สิบ แซด
นี่
จานหน้านะครับอยู่ที่ สี่ร้อย มิลนะครับส่วนจานหลังอยู่ที่ สามแปดศูนย์ นะครับพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับสีเขียวเด่นๆมาเลย
ต้องบอกก่อนว่าไอไอไอตัวล้อ custom ไอเบรก custom ของเราเนี่ยมันสามารถสั่งได้หมดไม่ว่าจะเป็นใส่รถรุ่นไหนแล้วก็เอาตัวของอ่าตัวไหนมาแปลงใส่สีก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีอะไรอันนี้เขาเลือกเขาเป็นสีเขียวของคาเยนเลย
ครับ ใช่ครับ เป็นสีเขียวไฮเยน
ใช่แล้วก็ลายลายตัว hub ตรงกลางที่ตอนนี้เขาเรียกเป็นสีดำก็สามารถเลือกเป็นสีสีอื่นได้เป็นสีทองอ่าหรือเป็นสีสีอะไรนะน้ำตาลไหม
คือ custom ได้ สีน้ำตาลไม่สีบรอนซ์
อ่าสีได้หมดแล้วก็ตัวจานจานเบรกก็เหมือนกันจานเบรกก็สามารถซ้อนร่องได้หลายลาย
อ่า ครับ
ให้เลือก
ก็คือสามารถ custom ได้พวกนี้เป็นงานแบบว่าตรงรุ่น
อ่า custom ได้หมดเลย ใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็อะไรเนี่ยอะไรครับคุณเบสอะไรเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย
ขาตรงรุ่นทุกอย่างตรงรุ่น ต่อมาข้างหน้าครับโอ้โหแดงๆแป๊ดๆเลยชุดโช้ค
โช้คตัวไหนครับเนี่ย
Profender ครับ
โอ้โห
โอ อี สองจุดห้า
โอ้โห
เป็น sub tank หน้าหลังนะครับก็คือปรับได้แปดระดับ
ก็คือ อ่า ถูกต้องครับผม
ปรับแปดระดับได้ทั้งหน้าทั้งหลังนุ่มก็ปรับเบอร์อ่อนอยากแข็งๆหน่อยก็ปรับเบอร์สูง
อืม อ่า ก็คือเขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Profender
ใช่ครับเป็นตัวท็อปแล้ว
อ่าไม่ไม่ได้มาพร้อมโช้คมาพร้อมสปริงแล้วก็ตัวปรับ
ไม่ได้มาแค่โช้คก็คือมาสปริง
ตัวปรับระยะด้วย อ่า
เป็นมีสปริงแล้วก็มีถ้วยปรับระยะ
อ่าครับผม
แล้วก็สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนคือเซ็ตคันนี้เขาโหลดสองนิ้ว
อ่า อ่าอยากโหลดลงมาประมาณสองนิ้ว
อ่าอยากโหลดลงมาสองนิ้วถ้าเกิดว่า
อ่า
standard ไม่ต้องมีปีกนกแต่ว่าทีนี้โหลดต้องมีปีกนกแล้ว
อ่า
อันนี้ก็เป็นปีกนกตรงรุ่นครับเป็น Profender เหมือนกัน
อ่าโอเคครับผม
ไอ้ตัวเนี้ยแดงๆที่ว่าเป็นก้านๆเนี่ยปีกนกอ่ามีเบรกแล้วมีโช้คแล้ว
อือฮึ อ่า อ่า
ขาดล้อไม่ได้
ถูกต้อง
ล้อเป็นของอะไรพี่
Vage Wheel นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นล้อขอบยี่สิบสีดำเงารุ่นตัว
ล้อ
วี เอฟ ศูนย์สี่
ครับล้อ Vage Wheel ยี่สิบ สีดำเงานะครับ วี เอฟ ศูนย์สี่ รัดด้วยยาง Pirelli ครับเป็นยาง all terrain นะครับตัวนี้
อืม
เป็น Pirelli Scorpion เอ
สกอร์เปียนอ่าถูกต้องครับ
ทีอาร์อ่าเป็นยาง all terrain
เอาไปต่อด้านขวาครับผม
โอเคครับด้านขวาครับโอ้โห
อะไรกองเยอะแยะไปหมด
คือรถ คือรถมันเป็นทรงเขาเรียกทรงสุลต่านแก๊งสเตอร์พี่
อ่า
กันชนหน้าเขาก็ต้องเปลี่ยนโฉมดิพี่
ให้มันดูดุขึ้น
ให้มันดูดุ
อ่า
ให้มันดูแบบฮัมเมอร์
อ่าอันนี้อันนี้
แนวฮัมเมอร์
อันนี้เขาเลือกเป็นของตัว
วิกเตอร์
อ่าวิกเตอร์
อันนี้เป็นวิกเตอร์ วี สอง นะครับก็คือเปลี่ยนเป็นกันชนหน้าแล้วก็กันชนท้ายพร้อมกับกระจังหน้า
อ่าใช่ครับ
มีไฟด้วยมีไฟด้วยเห็นไหมมีไฟส้มๆนี่สามจุด
อ่ามีไฟสามจุด
ออกแนวแบบฮัมเมอร์หน่อย
ต้อง ใช่ต้องบอกก่อนว่าตัวกระจังหน้าก็เป็นตัวของวิกเตอร์เหมือนกันแล้วก็ตัวจุดด้านบนเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีเหลืองส่วนกันชนกันชนด้านหลังนะครับก็สามารถเลือก
ใช่ครับ
custom ได้เหมือนกันระหว่างการทำสีเขาจะเขาเรียกว่าจะมีเป็นช่องไฟตรงกลางหรือจะเลือกเป็นสีดำเงาตัดดำเงาก็ได้หรือจะเป็นสีเทา
ใช่
standard อันนี้ก็คือเลือกได้หมด
เลือกได้ครับพี่
อ่าใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็สุดท้ายท้ายสุด
ยังไม่ท้ายสุดเหลือ
อ๋อยังไม่ท้ายสุดอ่า
อ่าท่อก่อนไปท่อก่อนไปท่อก่อน
ไปท่อน ต้องมีของตรงรุ่น เสียงมันต้องมีขับเสียงมันต้องมีใช่
ถูกต้อง เสียงมันต้องมีรถดุขนาดนี้ไม่มีเสียงไม่ได้
HKS ครับพี่
อ่าโอเค
เป็น HKS ท่อนแบบเขาเรียกว่าท่อนตรง
อ่าทั้งเส้น
ทั้งเส้น
อ่า
ไม่เชิงทั้งเส้นคือหลังจาก cat มา มีหม้อพักซิ่งเรียบร้อยสองท่อน โอ้โห
อืมแล้วก็ปลายท่อเป็นคาร์บอนด้วยเขียนสกรีน
ออกมา ปลายท่อเป็นคาร์บอน
เอส เค เอช เรียบร้อย
เขียนแบบเด่นๆเลย
ต้องบอกก่อนว่าปลายท่อเนี่ยมีให้เลือกประมาณสามแบบ
สามแบบ
เนาะอันนี้เลือกเขาเรียกเลือกเป็นแบบ
แบบตรง
อ่าแบบตรงออกข้างเดียว
มันจะมี อ่าใช่มันจะมีแบบตรงอ่า
อ่าหรือจะเป็นออกตรงสองข้าง แล้วก็หรือว่าจะเป็นแบบออกคู่แต่ออกเฉียงเฉียงด้านข้าง
เฉียงเฉียงด้านข้าง
อ่าเลือกอะไรหมด
ครับ เลือกได้หมด
โอเคอ่าสุดท้ายครับผมอันนั้นอะไรครับเนี่ย
แล้วก็ แผ่นรองใต้ท้องครับ เป็นของงาน
อ๋อ
option นะครับ ก็คือเป็นสามชิ้น
อ่าเป็นทรงสามชิ้น
อ่าถ้าเป็นขับ
แล้วก็เขาเรียกว่ามีมีช่อง service ด้วย
มีช่อง service เวลาถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่ ถูกต้องสามารถเปิดตรงนั้นขึ้นลงมาได้เลย
เปิดได้เลยครับพี่ ของทั้งหมดทั้งมวลนี้กำลังจะเข้ามาอยู่ใน
รถคันนี้
คันนี้
อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนดูดันแค่ไหนเพราะว่าเดี๋ยวน้องเบสจะเป็นคนติดตั้งเลยนะผม
มูลค่า เฮ้ย
เอาโอเคไปดูกันดีกว่าครับไปครับ
โอเคไปครับพี่
โห สวยมากครับคุณผู้ชมครับผม นี่น้องเบสรีวิวหน่อยดีว่าเราแต่งเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้โห ทรงเขาเรียกว่าสุลต่านดูไบสไตล์ กับอากาศที่ร้อนแรงดั่งทะเลทราย
ทรงอย่างแบดมากตอนนี้
โอเคครับ กันชนหน้าครับ เป็นของวิกเตอร์ครับพี่บูม เป็น วี สอง
ใช่วิธีมันเปลี่ยนเปลี่ยนกันชนหน้ากับกริลหรือว่ากระจังห่น้า
พร้อม กระจังหน้าใช ก็มีไฟเป็น สาม ดวงตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็เป็น
แล้วมีแล้วมีแอล อีดี ตรงนี้
แอล อี ดี ตรงนี้อ่า
สี่เหลี่ยมตรงนี้ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็คือจะ
สวยๆ
match กับตัวไฟกระพริบๆตรงนี้ด้วยฮะ สวยฮะ เท่มาก
ใช่ครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นล้อ
จ้า
เป็นล้อเวกนะครับเป็นล้อ Vage Wheel วี เอฟ ศูนย์ สี่ นะครับขนาด
ครับ
ยี่สิบ นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง
ยางอะไร
Pirelli เป็น Pirelli Scorpion
ก็เปลี่ยน
เอ ที อาร์ All Terrain นะฮะ
ครับผม
ครับ ก็ข้างในล้อ โอ้โห สวยๆ ใช่ไหมพี่ภูมิ
เด่นๆคืออะไรวะ
เขียวๆ
ได้
เบรก custom ครับ Panamera ยี่สิบ Z
จ้า
custom เขียนเป็น Brembo
แบมโบ้ครับ
โอ้โห สวย
จานตัวล่องเท่ๆ
จานเซาะล่องเท่ๆ ขนาดประมาณ สี่ร้อย มิล
ใช่
มีข้างหน้า
ใส่ช่วงล่าง
ใส่ช่วงล่างเป็น Profender
ครับตัวไหน
โอ เอ็ม สองจุดห้า แบบเทพๆเลย โหลดลงอีก สอง นิ้ว
เป็น sub tank ถูกไหม
เป็น sub tank ใช่ครับ สามารถปรับได้ แปด ระดับทั้งหน้าทั้งหลัง
มันมีอย่างหนึ่งด้วยคือข้างใต้รถ
ข้างใต้รถมีอีกอย่าง เวลาขับลุยๆ ก็คือต้องกันกระแทกไว้ก่อน
ใช่
ก็คือมีเป็น
อากาศ
ชุด underguard ของ option สามชิ้น
นะ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าตัวสวิต
อ่า ได้มีร่องสวิตให้ไขออก
ก็คือมีช่องสวิตไขออกเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่ ใช่
โอเคครับ
แล้วก็ทำโคม delete ทั้งคันนะครับผมก็คือเอาสีเงาเงาออกเป็นสีดำแทน
โคม delete ใช่ เป็นโคม delete รอบคัน
เท่
และสุดท้ายใต้ท้องมีอย่างหนึ่งพี่
ๆอีกอย่างหนึ่งเหรอ คืออะไรวะ
HKS
อ๋อมี HKS นะครับผมด้านหลัง
ใช่ครับ เป็นท่อ HKS นะครับเป็นท่อแบบ
ใช่
full system
พอเทพเนี่ยเท่ๆ
เทพๆเลยสำหรับ
นั่นเอง
ตรงรุ่น
ได้
โอเคครับก็
ใครสนใจฝากช่องหน่อย ฝากช่องฝากไลน์แอดหน่อยดิน้อง
โอเคครับ ใครสนใจรถสวยๆ แบบนี้ครับ อยากแต่งรถสวยๆ แบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ ไลน์ แอด Autobahn นะครับแล้วก็ขอฝาก
ครับผม
Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับ ช่องอะไรครับพี่บูม
Autobahn เวนรักไทยแลนด์นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากแต่งนะครับผมตอนนี้เรียกอะไรเอเวอเรสต์นะครับผมหรือรุ่นอื่นๆนะครับผม เอส ยู วง เอส ยู วี อย่างเงี้ยไลน์แอด Autobahn นะปรึกษากันได้ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมบูมกับเบสขอลาไปก่อนรถสวยๆคันนี้นะครับ ใครอยากเจ๋งแบบนี้เข้ามาครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ